อ่านให้ฟัง by She นำเสนอรายการ คติธรรมก่อนนอน ออกอากาศทุกวันเวลา ยี่สิบเอ็ดนาฬิกา จากแอปพลิเคชัน ไลน์ Topic Today เขียนโดยวิน เลียววาริณ เผยแพร่เมื่อวันที่ สาม สิงหาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสาม เรื่อง Essential ในหนังเรื่อง World War Z ทั่วโลกถูกโรคระบาดซอมบี้กลืนกิน เมืองแล้วเมืองเล่าในโลกตกเป็นของพวกซอมบี้ ตัวเอกกับครอบครัวหนีจากฝูงซอมบี้หวุดหวิด และได้รับความช่วยเหลือไปอยู่ในเรือบัญชาการลำหนึ่ง ซึ่งกำลังปฏิบัติการแก้ปัญหาซอมบี้ ขณะที่เมืองส่วนใหญ่ถูกพวกซอมบี้ยึดครอง คนที่ยังเป็นปกติก็ต้องหนี หรือหลบซ่อนตัว เรือบัญชาการเป็นสถานที่ปลอดภัยจากซอมบี้ ผู้บัญชาการเรือขอให้ตัวเอกไปทำงานอย่างหนึ่งให้รัฐ เขาปฏิเสธ ผู้บัญชาการจึงบอกว่าทุกคนที่อยู่บนเรือเป็นพวก Essential ถ้าไม่มีส่วนช่วยการทำงานก็อยู่บนเรือลำนี้ไม่ได้ Essential แปลว่าสิ่งที่มีความจำเป็นอย่างยิ่งหรือสำคัญ ถ้าไม่สำคัญต่อเหตุการณ์หรือสถานการณ์หนึ่งๆก็เรียกว่า non-essential ช่วงแรกๆที่โรคโควิด สิบเก้า ระบาด ขณะที่ประเทศต่างๆปิดพรมแดน หลายรัฐกลับยอมให้บุคคลบางประเภทเดินทางเข้าออกได้ เช่นแพทย์ พยาบาล เจ้าหน้าที่สาธารณสุข เหตุผลคือเป็นกลุ่มที่ Essential หมอพยาบาลบุคลากรทางการแพทย์ในช่วงโรคระบาด ย่อมเป็นบุคคลที่ Essential อย่างยิ่ง เพราะมีหน้าที่รักษาชีวิตคนทั้งประเทศ หลายประเทศปิดสถานที่ที่ไม่ Essential ต่อชีวิต เช่นศูนย์การค้า โรงหนัง ร้านกาแฟ ยกเว้นสถานที่ Essential เช่น ร้านขายยา ซุปเปอร์มาร์เก็ต การกักตัวในช่วงโรคระบาดทำให้เราเห็นว่ามีหลายกิจกรรมเดิมในชีวิตที่ไม่ทำก็ไม่เป็นไร เพราะมันไม่ใช่สิ่งจำเป็นอย่างยิ่งยวด ยกตัวอย่างเช่นการเดินเล่นในศูนย์การค้า หรือไปดูหนังในโรงภาพยนตร์ บางทีมันเป็นโอกาสดีที่จะพิจารณาว่าอะไรในชีวิตเราที่ Essential อะไรไม่เป็น นักเรียนรุ่นก่อนท่องจำมาแต่เด็กว่าปัจจัยสี่ของมนุษย์คืออาหารเครื่องนุ่งห่มที่อยู่อาศัย ยารักษาโรค มาถึงวันนี้บางคนอาจรวมสมาร์ทโฟนเป็นปัจจัยที่ห้า เพราะบางคนเห็นว่าชีวิตไร้ค่าถ้าไม่มีสมาร์ทโฟน แต่สี่ปัจจัยหลักที่สำคัญต่อการดำรงชีพก็ยังมีระดับของ Essential ต่างกัน เห็นชัดในช่วงโรคระบาด ยกตัวอย่างเช่น การรักษาพยาบาลเป็นสิ่งจำเป็นต่อชีวิต แต่ในช่วงโควิดระบาด ผู้ป่วยบางคนกลับเลือกไม่ไปหาหมอ เพราะกลัวติดโควิดจากโรงพยาบาล ก็รักษาตัวเองจนหาย หรือไปโรงพยาบาลต่อเมื่อระดับความจำเป็นถึงขีดสุด บ้านเป็น Essential แต่สำหรับคนจรจัดไร้บ้านในหลายที่ ไม่มีบ้านก็อาจไม่ถึงกับตาย รถยนต์สำหรับคนคนหนึ่งเป็น Essential เพราะบ้านอยู่ไกลจากที่ทำงานมาก มันเป็นความจำเป็นจริงๆ สำหรับอีกคนหนึ่งอาจไม่ใช่ แม้แต่เสื้อผ้าก็มีระดับ Essential ต่างกัน บางคนมี สองสาม ชุดก็อยู่ได้ บางคนมีเป็นร้อยถึงสองร้อยชุด บางคนใช้รองเท้าทีละคู่ ทั้งชีวิตใช้เพียงไม่กี่คู่ ขณะที่อีกคนมีรองเท้า สามพัน คู่ จำนวนเสื้อผ้ารองเท้าหรือบ้านมากหรือน้อยย่อมไม่ใช่เรื่องผิดถูก มันขึ้นอยู่กับมาตรวัดความจำเป็นของแต่ละคน คนบางอาชีพอาจจำเป็นต้องมีเสื้อผ้ามากกว่าคนทั่วไป เมืองไทยในสมัยสงครามโลกครั้งที่สอง เดือดร้อนกันทั่วหน้า ปัจจัยสี่ขาดแคลนอย่างหนัก ก็อยู่กันมาได้ ดังนั้นพิจารณาให้ดี มองให้ลึก เราอาจพบว่าท้ายที่สุดแล้ว เราข้าวของสมบัติพัสถานในชีวิตก็เช่นกัน มันเป็น Essential หรือไม่เป็น ขึ้นกับสถานการณ์ มุมมอง ทัศนคติ และวิถีชีวิตแต่ละคน คนที่มีมาตรวัดความจำเป็นต่ำ ชีวิตก็ไม่รุ่มร่าม เวลาจากโลกไปก็ไม่ต้องเสียเวลาตัดใจนานนัก ความมากความน้อยของแต่ละคนต่างกัน สำหรับคนที่ชอบชีวิตแบบพอเพียง อาจรู้สึกว่าปล่อยวางเรื่องต่างๆง่ายกว่า หรือมีความสุขได้ง่ายกว่า เพราะมีข้อแม้ในชีวิตน้อยกว่า เวลาวิกฤตช่วยสอนเราให้รู้ว่าอะไรเป็นสิ่ง Essential จริงๆ บางครั้งวิกฤตและภยันตรายก็เป็น Essential อย่างหนึ่งในชีวิต มันทำให้เราต้องเรียนรู้และปรับตัว หรือทำให้ท้ายที่สุดเรารอดตายมาได้ บทเรียนเรื่องเลวร้ายก็อาจเป็น Essential อย่างหนึ่งของชีวิต กลับมาติดตามรับฟังคติธรรมก่อนนอนจากอ่านให้ฟัง by She ได้ใหม่ในคืนพรุ่งนี้ สำหรับคืนนี้ขอทุกท่านหลับเป็นสุข ฝันดีราตรีสวัสดิ์